ชี สีทองเอาแล้วครับจังหวะนี้สีทองห้าดาวหรือหกดาวสาม สอง Hello World สวัสดีครับ ผมนี่สู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ARKNIGHTS กับรายการ ARKNIGHTS พาเกลือนะครับผมเนาะจะเป็นพาเกลืออะไรนั้นก็โปรดติดตามในคลิปนี้กันได้เลยนะสำหรับเกม ARKNIGHTS นะครับผมเนาะแม่สำเนียงมาอีกแล้วเนาะโอเคครับผมกิจกรรมของการพาเกลือนี้ก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามาครับผมเป็นกิจกรรมตู้นะผมตู้ใหม่ที่เข้ามานั่นเองนะครับผมเนาะกดไปที่ Head Hunt ครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ครับผมก็เป็นข้างหน้านี้เลยนะครับผมเนาะเป็นการสุ่มเพื่อค้นหาตัว Shining และ Angelina ซึ่ง Angelina เนี่ยผมได้มาตัวหนึ่งแล้วนะผมเนาะก็ไปลองไปสุ่มนอกรอบแล้วก็ได้มานะครับผมเนาะแล้ววิธีการ drop เนี่ยอัตราในการ drop เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะ อัตราการ drop นะผมนะหกดาวนะผมจะมี Angelina แล้วก็ Shining นะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมแต่เรียกอย่างนั้นเนาะ Shining เนาะเป็นตัว support ด้วยเนาะเป็นตัว healing ด้วยไม่ใช่ support ดิเป็นแบบตัว healing เนาะถ้าเป็นห้าดาวครับผมเนาะจะเป็น ชื่ออะไรวะ พีทโรฟพีริโปอะไรเนี่ยสักอย่างนี่แหละครับผมเป็นตัวห้าดาวแล้วก็เป็นอิสทีน่าอิสไทน่าอิสทีน่าอะไรสักอย่างแล้วก็โซละนะครับผมเนาะสามตัวนี้ของห้าดาวนะครับผมเนาะ แล้วก็โอกาสการ drop ของผมหกดาวนะผมอัตราอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะผมจะมีตัวหลายตัวเลยนะผมมีเอฟริกด้วยนะผมที่แบบว่าบางคนที่ไม่เคยรู้ว่าเอฟริกคือมันตัวความสามารถยังไงมันตัวที่สามารถมันตัวที่แบบของ rare ด้วยผมสำหรับคนที่แบบเพิ่งได้มาหรือว่า อยากจะหาตัวนี้นะครับผมเนาะแล้วก็มี Shining ด้วยแล้วก็ Nightingale Nightingale เนาะโฮชิคุมะเนาะหลักๆเนาะหกดาวส่วนห้าดาวผมอัตราในการ drop มาผม แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมเนาะก็จะมีซีมัสเท็กซัสแฟงก้าอะไรสักอย่างครับผมแล้วก็มีสามตัวนี้ครับผมเนาะอะไรพีโทริสอิสทีน่าแล้วก็โซล่าอะไรสักอย่างครับผมเนาะ สี่ดาวครับผมเนาะก็โอกาสการ drop อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีฮาเซ่อะไรสักอย่างนะกิทาโน่เจสสิก้าอะไรเนี่ยครับผมเนาะและสามดาวครับผมเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมมีแฟงมีวานิลาภูมามารันต้าคาร์ดิแกนอะไรสักอย่างเนี่ยมีครูดด้วยนะครับผมดูสิครับว่า อี พี นี้มันจะมีครูดหรือเปล่าเออแล้วก็ลาวาด้วยครับผมนะตัวนี้มันโคตรมาโคตรเยอะเลยครับผมนะจังหวะนี้โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมเนาะห้าตัวนี้ครับผมคือจะบอกนะครับว่ากิจกรรมครั้งนี้ผมขอสักหกดาวหนึ่งตัวถ้าผมได้หกดาวหนึ่งตัวนะผมถือว่าไม่เกลือแต่ถ้าได้ห้าดาวก็ถือว่าเกลือแต่ว่าเกลือแบบน้อยนิด แต่ถ้าแม่งสี่ดาวเลย แต่ว่ายังไงซะก็โอกาส สิบ ครั้งครับผมสุ่ม สิบ ครั้งครับผมมีโอกาสที่จะได้ ห้า ดาวขึ้นไปนะครับผมนะการันตีแน่นอน ห้า ดาวนะครับผมเนาะแต่ถ้าแม่งเกลือจริงๆผมว่า สี่ ดาวแม่งก็เกลือสุดแล้ว สาม ดาวเกลือสุดๆครับผมนะเอาตรงๆนะ ไม่อยากได้คูดเลยครับผมโอเคครับผมนะเพื่อเราเสียเวลาเดี๋ยวทำการสุ่มเลยดีกว่านะครับการสุ่มครั้งนี้นะผมเดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นการแบบทีละขั้นเลยดีกว่านะครับผมเนาะโอเคไปครับผมนะสุ่มทีละขั้นเลยครับเพื่อเป็นการลุ้นเลยครับผมไม่เอาสิบครั้งรวดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกลือรอบที่แล้วก็เกลือนะครับผมน้ำต้องคิดอะไรมากเลยได้ฟีเทอร์เนี่ยอะไรสักอย่างชื่อมันนี่แหละเออมันเกลือครับผมเนาะเดี๋ยวลองรอบนี้เป็นทีละอันแล้วกันโอเคเราเปิดกระเป๋ากันเลยดีกว่า เชฟ ปึ้มแลม่วงครับผมเนาะก็คือสี่ดาวนั่นเองครับกด skip ไปเลย ได้เจสสิก้าครับเอาอีกแล้วตัวนี้คือไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ว่าเออเอาไปอัพแทดดีแล้วเอาไปอัพแหละเออโอเคเหลืออีกเก้าครั้งครับผมเนาะมา ไปต่อครับสุ่มทีละอันนะครับผมนะไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมเนาะไม่เอาสิบครั้งรวดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวแม่งเกลือกว่าเดิม <laughs> มากล่องที่สองไม่สิกระเป๋าที่สองครับผมเนาะมา ชีด จึ๊บโอ้โหสามดาวไม่ต้องพูดอะไรมากครับธรรมดาสเตวอร์ดสตีวอร์ดอะไรไงไม่รู้ชื่อมันในนะโหอ่านก็ยากจริงๆแต่เป็นตำแหน่ง caster นะผมก็มีเกือบทุกตัวแล้วไอ้ตัวสามดาวเนี่ยมาต่อครับผมอีกแปดครั้งครับผมนะแต่ทางที่ดีครับผมนะให้น้อยกว่าคะแนนขั้นต่ำที่เราจะได้หกดาวหรือห้าดาวเนี่ยต้องต่ำกว่าสิบครั้งสุ่มต่ำกว่าสุ่มต่ำกว่าสิบครั้งนะผมถึงจะไม่เกลือนะผมนะโอเคครั้งนี้ครั้งที่สามครับผมนะไป จึ้มแลม่วงครับผมไป skip ไปเลยครับ Scavenger ครับผมเนาะ Scavenger นั่นน่าอ่านถูกนะโอเค ตัวนี้ก็ถือว่าดีครับผมผมใช้มาอยู่เนาะเป็นตัวใช้เขาเรียกว่า mana pool อ่ะเป็นเสมือน mana pool อ่ะเออพลังงาน stamina ของอ่าในการที่เราเลือกเอาฮีโร่ไปวางพื้นที่ตรงนั้นเนาะโอเคครั้งที่สี่ครับผมเนาะโอเค มา ครั้งที่สี่ครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมนะคือไม่รู้สี่จะได้หรือเปล่าได้น้อยกว่าต่ำกว่าสิบหรือเปล่านะ โอ้แลม่วงครับผมเนาะโอเคสี่ดาวครับผม ว้าวได้ตัวสี่ดาวแบบอ่าเขาเรียกว่านะมีโอกาสการ drop นะ Perfumer นะเป็นตัวสาย healing ด้วยนะครับผมเนาะโอเคได้ตัวใหม่เข้ามาก็ถือว่าดีครับผมสำหรับผมนี่คือบางตัวนี่ผมยังไม่มีนะบางตัวที่ผมบอกมีแล้วเออก็ถ้ามีก็ถือว่าดีไปนะครับผมนะครั้งที่ห้านะน่าจะไม่ผิดนะครั้งที่ห้าโอเค ครั้งที่ห้าครับผม มา ปึ้มธรรมดา skip ไปเลยกูว่าแล้วคูดมึงต้องมาโอ้โหอีกห้าครั้งครับผมเนาะ เอาอีกแล้วแม่ มาอันที่อันที่หกมั้งนะอันที่หกใช่อันที่หกครับผมเนาะมา มาครับผม สาม สองหนึ่ง อ่าไปครับผม ชื่อ ดแลม่วงครับ โอเค โอเค ปล่อย ปล่อยครับ โอเค ได้ชอผม ซึ่งชอก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ ไม่ค่อยได้เห็นในการที่ผมสุ่มนอกรอบนะ โอเค ครั้งที่เจ็ดมั้งนะ ไปครับผม คือเอาให้หมดเลย หมดสิบอันเลยครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมนะ ไปเลยดีกว่า ครั้งที่เจ็ด โอเค ครั้งที่เจ็ด สาม สอง ธรรมดาครับ ไปข้ามเลยครับ ข้าม โอ้โห เมลันต้าครับ โอ้โห ตัวนี้ก็มันก็มาหาเรื่องทุกรอบเลย ครั้งที่แปดครับผม ใช่ใช่ครั้งที่แปด ครั้งที่แปด มา ครั้งที่แปดครับ ขอต่ำกว่าสิบ ขอการสุ่มต่ำกว่าสิบหน่อยครับผม อยากได้ห้าดาวหกดาวเนี่ย <laughs> มา ชี สีทอง เอาแล้วครับ จังหวะนี้ สีทอง ห้าดาวหรือหกดาว สาม สอง หนึ่ง ห้าดาวครับ ได้ตัวอะไรครับเนี่ย แหม ไม่ได้ตัวหกดาวครับ ปึ้ม โอ้โห พี่ พี่อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ ที่ผมอ่านชื่อไม่ออก เป็นตัว healing ครับผมเนาะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ในกิจกรรมนี้ด้วยครับผม โอเค ได้ healing มาแบบตัวหนึ่งแล้วนะครับผมเนาะ และจะหายไปเลยครับผมเนาะ ซึ่งการสุ่มครั้งนี้คือต่ำกว่าสิบ เกลือไหม ไม่เกลือครับผมนะ การสุ่มเนี่ยสุ่มแปดรอบนะครับผมเนาะ ก็ได้ห้าดาวมาแล้ว แต่ว่าการที่ได้ห้าดาวเนี่ยถามว่าเกลือไหม เกลือนิดนึงเนาะ ได้ตัวนี้มานะผมสลับ อ่า ผมเรียกทับศัพท์ดีกว่าไหม พี ที อะไรอะ พี พีรอปซิสปะ พีรอปซิส อะไรสักอย่างอะ เออ ซึ่งความสามารถก็เป็นการ healing ตำแหน่ง healing นะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถเล็กๆน้อยๆก่อนละกันเนาะ อ่า ตัวมันตัวมันอยู่ไหน อ่า ตัวมันอยู่นี่ โอเค ตัว healing ครับผมเนาะ ก็เป็นสายที่เราแบบยังไงอะ เราสามารถที่จะช่วยตัวฮีตัวที่เราวางตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่า เขาจะมีความสามารถไหมนะ น่าจะมีความสามารถก็คือความสามารถ healing เหมือนกันแหละ เออ ก็เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าจะอัพเป็น อ่า อัพเป็น elite หนึ่งเหรอ ก็เดี๋ยวค่อยดูนอกรอบแล้วกันนะ โอเค ถามว่าเกลือไหม เกลือนิดนึง แต่ว่าไม่เกลือมากนะผม เพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยผมสุ่มในรอบที่แปดนะผมเนาะ โอเค พอครับผมนะสำหรับการสุ่มครั้งนี้นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวกันลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบมากกดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับ See you again next time bye bye ครับ อำลาด้วยการสุ่มเล็กๆน้อยๆด้วยการสุ่มแบบนี้แหละ <laughs> สุ่มหาชาวานให้เจอหน่อย แหมอยากได้จริงๆ แต่ว่ามันหมดแล้วนะ มันหมดการสุ่มสิบรอบแล้วเนาะ โอเค หาชาวานให้เจอหน่อยไม่รู้จะได้หรือเปล่ามาครับผมเนาะ โอเค ชิด โอ้โห ธรรมดาไป ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม ไปครับผม โอ้โห บีเกิลครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคครับผม สำหรับฮาเกอร์ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามในคลิปถัดๆไปได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มันหวั่นนะ มันใจหวั่นๆนะ โอ้โห กิจกรรมมันนานๆที สองอาทิตย์ สามอาทิตย์อะไรประมาณนี้แหม โอ้โห เอาเลยครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ขอ ขอจริงๆแล้ว ขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่ได้หรอกมั้ง น่าจะใช่ โอ้โห แรม่วงครับผม โอเค ตามนั้น โอ้ แต่ก็ได้ ฟอสลีฟ ครับผม ตัวใหม่ ตัวใหม่ โอเค เป็นตำแหน่งการ์ดด้วย โอเค ไปครับ see you again next time ครับ